อือหือมาเด้อมาเด้อพ่อแม่พี่น้องนี่ วันนี้ นี่ เมนูต้มอึ่งไข่ ไข่แบบเน้นๆน่ะ ดูดิ นี่เห็นนะให้ดูกันแบบนี่ดูกันแบบใกล้ๆเลยเห็นไหมเป็นไง เน้นๆ ไข่เต็มท้องอ่ะ อืม อืม อร่อย ถูกใจมากวันนี้ อืม อืม ดูนะ กินมาคำนึงยังไม่หมดอีกเห็นไหมอืม อึ่งแบบว่า ไข่เต็มท้องอ่ะเนี่ยสดๆเลยนะสดๆสดๆเนี่ย จากอุทัย อืม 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 น้ำ ยังอร่อย อืม มะกรูด อืมมาเด้อมาเด้ออืม ขามันกรอบมากอ่ะ อืม ถ้าที่บ้านนะ จะเรียกว่า อึ่งอันนี้อึ่งเผา อืม อืมอืม อืม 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 กินด้วยกันมา อืมมา อืม เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะอืม อืม เอาตรงนี้มันออกก่อน อืม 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 หาไหนกินยาก เนี่ยเออ ได้หากินง่ายๆนะ อ่ะไข่ใหม่ อืม มาเนี่ย มาแหวะออกมาเป็นไง นี่ ไข่เต็มท้อง อือหือ อืม ดูนะ ดูนะ อือหือ อืม ใส่ใบมะขามอ่อน ใส่ใบมะขามอ่อน สดชื่น ร้อนๆเลย อร่อย พ่อบ้านใจกล้าของเรา เมา ต้มอึ่งให้เสร็จแล้วก็เมา อืม สดชื่น